โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่โอจ๋า
สวัสดีค่ะแม่ตุ๊ก
เราเจอกับเด็กๆอีกแล้วนะคะ เด็กๆน่ารักทุกคนเลยนะคะ เอ๋เมื่อสัปดาห์เนี้ยเด็กๆจำได้ไหม เราเรียนเรื่องหน่วยอะไรจ้า
หนูเป็นเด็กไทยนั่นเองค่ะแม่ตุ๊ก
หนูเป็นเด็กไทยเราก็ต้องรู้เกี่ยวกับไทยๆใช่ไหมคะเมื่อวันที่1เราเรียนรู้เรื่อง
ใช่ค่ะแม่ตุ๊ก
ธงชาติไทย
ธงชาติไทยค่ะ
เด็กๆจำได้ไหมคะว่าธงชาติไทยมีกี่สีมีกี่แถบไหนตอบได้ไหมตอบได้ไหม
มีสามสีค่ะแม่ตุ๊ก
มี3สีแล้วก็มีกี่แถบนะ5 แถบนะคะสีอะไรบ้างคะ3สีสีที่1คือสี
ห้าแถบค่ะ สีแดงค่ะ
แดง2
สีขาว
3
สีน้ำเงินค่ะเด็ก
แม่โอเก่งจังเลย เด็กๆก็เก่งเนี่ยตอบได้นะส่วนวันที่2เกี่ยวกับไทยๆเหมือนกันละค่ะ
ๆเรื่องอาหารไทยค่ะแม่ตุ๊ก
ว้าวอาหารไทยมันเป็นขนมใช่ไหมคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอให้เด็กๆเป็นเกี่ยวกับขนมนะคะ
ใช่ค่ะแม่ตุ๊ก
ขนมไทยๆมีอะไรนะขนมชั้นใช่ไหมคะขนมชั้นแล้วขนมอะไรอีกนะ
ขนมชั้นค่ะแม่ตุ๊ก ขนมบัวลอยค่ะ
ขนมบัวลอยแล้วเอ๊ะแล้วขนมไทยๆมีอะไรนะลูกอะไรนะ
ก็จะมีลูกชุบค่ะแม่ตุ๊ก
ลูกชุบที่เด็กชอบทานใช่ไหมคะมันจะเป็นสีสันสวยงามมากเลย แล้วก็มีอะไรนะทองหยิบ
ทองหยอดด้วยค่ะแม่ตุ๊ก
ทองหยอดก็มีฝอยทองก็มีตะโก้ก็มีหลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะแม่ตุ๊ก
แต่เด็กๆทานเยอะไม่ได้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวอ้วนค่ะ
จะทำให้ อ้วนเนาะทานแต่พอทานนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่3แน่เป็นการละเล่นของเด็กไทย
เด็กไทยค่ะแม่ตุ๊ก
เอ๊ะเด็กๆเคยเล่นอะไรบ้างคะ
หมอนซ่อนผ้าไหมคะแม่ตุ๊ก
เคยเล่นมั้ย ว้ายเด็กๆเคยเล่นมอเซนผ้าแม่เคยสอนใช่ไหมจำได้ไหมแล้วร้องเพลงได้ไหมจำได้ไหมคะถ้าจำได้ เดี๋ยวลองมา ร้องพร้อมกับแม่เลยพร้อมไหม แม่โอพร้อมไหม
พร้อมค่ะแม่ตุ๊ก
พร้อมเตรียมตัวนะคะมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
หมอนซ่อนผ้า
ไว้นู่นไว้นี่
นี่ฉันจะตีก้น
ฉันจะตีก้นเธอ ร้องได้ไหมเด็กๆบอกว่าจำได้เยี่ยมมากๆเลยค่ะแต่นี้มาดูวิธีเล่นกันดีกว่า
ค่ะแม่ตุ๊ก
เล่นยังไงคะแม่โอเนี่ยอธิบายให้เด็กๆฟังซิจำได้ไหมคะ
เด็กๆจ๋าก็ให้เด็กๆให้เด็กคนนึงนะคะ เป็นมอนถือผ้านะคะ
เด็กๆที่เหลือล่ะคะ
คน เด็กที่เหลือนะคะนั่งเป็นวงกลมค่ะแม่ตุ๊ก
นั่งเป็นวงกลมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ร้องเพลงนะคะแม่ตุ๊ก
ร้องเพลงว่า มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ ฉันจะตี
ก้นเธอ
ร้องด้วยตบมือไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่
แล้วคนถือผ้าล่ะคะทำยังไงคะแม่โอจ๋า
ตุ๊ก คนเป็นมอนนะคะแม่ตุ๊กก็จะเดินรอบๆวงกลมนะคะ
อ๋อเดินรอบๆนะ
ใช่ค่ะแม่ตุ๊ก
จ้ะจ้ะ
เพื่อที่จะนำผ้านะคะ ไปวางไว้ข้างหลังเพื่อนนั่นเองค่ะ
ไปวางข้างหลังเพื่อน
ส่วนคนที่ใช่ค่ะแม่ตุ๊กส่วนคนที่ถูกมอนเอาผ้าไปไว้ข้างหลังนะคะเด็กๆเด็กๆคนนั้นก็ต้องรีบคว้าผ้านะคะไปตีมอนให้ได้ค่ะแม่ตุ๊ก
ต้องคอยดูให้ดี ไปตีมอนเนาะถ้าตีไม่ได้ล่ะคะ
ถ้าตีไม่ได้ก็เป็นมอนต่อไปค่ะ
ก็เป็นมอนต่อไปนะคะถ้าตีได้ก็ คนที่เป็นมอนก็ต้องเป็นมอนต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ตุ๊ก
เด็กๆเล่นเป็นใช่ไหมสลับกันเล่นนะคะ เก่งมากเลยค่ะ อันนี้คือการละเล่นแบบหนึ่งแหละแม่มีการละเล่นอีกอย่างหนึ่ง ลีลีข้าวสาร เอ๊ะเด็กๆร้องเพลงได้ไหมลีลีข้าวสารอ่ะ แม่โอว่าเด็กๆร้องได้ไหมจำได้ไหม จำได้
จำได้ค่ะ
เด็กเก่งอยู่แล้ว ถ้าจำได้นะคะร้องพร้อมกับแม่ตุ๊กกับแม่โอเลยนะคะ1 2 3ลีลีข้าวสารสองข้านางข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานคดข้าวใส่จานเก็บเบี้ยใต้ถุนลานพานเอาคนข้างหลังไว้ ไอ้พานเอาคนข้างหลังไว้เนี่ยมันเป็นยังไงแม่โอลองเล่าอธิบาย นะคะ เกี่ยวกับวิธีเล่นลีลีข้าวสารให้เด็กฟังหน่อยสิคะเป็นยังไงจ๊ะ
แม่ตุ๊กคะก็จะมีผู้เล่นสองคนนะคะแม่ตุ๊กหันหน้าเข้าหากันนะคะเพื่อที่ประสานมือเข้าหากันนะคะเพื่อจะเป็นซุ้มค่ะเด็กๆ
ทำเป็นซุ้มนะคะสองคนแล้วไงคะ
ส่วนเด็กๆคนอื่นนะคะก็เอามือจับเอวเพื่อนไว้
จับเอวเพื่อนไว้เป็นแถวยาวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแม่ตุ๊ก
แล้วคนหน้าล่ะคนหน้าทำไงแม่
หัวแถวนะคะจะต้องลอดพาเพื่อนลอดซุ้มไปนะคะแล้วก็ร้องเพลงลีลีข้าวสารนะคะพอถึงวรรคที่ว่าพานเอาคนข้างหลังไว้นะคะ ผู้ที่เอามือประสานกันค่ะแม่ตุ๊ก
เอามือลด
เอามือลดลงนะคะ
ใช่ไหมคะเพื่อจับคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
แม่ตุ๊ก
ถ้าจับได้ เราเอาไปไว้ที่ไหนคะ
ก็จะให้ไปอยู่ข้างหลังคนที่เป็น
ซุ้มนะคะจนกว่า
จะหมด
อ๋อจนกว่าจะหมดคนใช่ไหมคะเราก็เริ่มเล่นกันใหม่ใช่ไหมคะเอาล่ะค่ะเด็กจ๋านอกจากนี้ เรายังมีการละเล่นพื้นบ้านอีกมากมายเลยหลายอย่างเลยไม่ใช่สองอย่างไม่ใช่มอนซ่อนผ้าไม่ใช่ลีลีข้าวสารแม่โอจ๋ามีอะไรบ้างนะหมาก้านกล้วยแม่โอเคยเห็นไหมแล้วอะไรอีกคะเดินกะลาเดินกะลาก็สนุกนะแม่โอนะนะคะแล้วก็
งูกินหางด้วย
งูกินหางก็สนุกโอ้โหแล้วก็อะไรคะ
หมากเก็บค่ะแม่ตุ๊ก
หมากเก็บแล้วก็ขี่ม้าส่งเมือง
ค่ะแม่ตุ๊ก
กาฟักไข่เราก็เคยเล่นกันนะอีกมากมายนะคะเด็กๆจ๋าเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะว่าการละเล่นพื้นเมืองของเราเนี่ยนะพื้นบ้านของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเวลาเปิดเทอมเรามาเล่นด้วยกันใช่ไหมคะแม่โอจ๋าเอาละค่ะการละเล่นของเด็ก เป็นการเล่นที่สนุกสนานเพลิดเพลินนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นกันที่โรงเรียนนะวันนี้ แม่โอมีอะไรฝากกับเด็กๆไหม
ค่ะ เด็กๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แม่โอด้วยนะคะ
วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย